มุ่งตามความฝันต่อไป อย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่าน เพื่อความฝันที่ฉันต้องการ พยายามจะทำให้ได้ แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจ จงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการชีวิตเลือกได้ พาคุณผู้ชมมากันที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือนะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะเขามีหนึ่งโครงการดีๆนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์กับน้องๆเด็กออทิสติกเป็นอย่างมาก นั่นก็คือโครงการบำบัดเด็กออทิสติกด้วยออกซิเจนความดันสูง เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบเจ็ด พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คงต้องให้ท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือพลเรือโทนายแพทย์สุริยา ณ นคร เป็นผู้ที่มาให้รายละเอียดกับเราในเรื่องนี้ค่ะ ขออนุญาตเรียกว่าคุณหมอนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะ โครงการนี้เริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงคะ
โครงการนี้เริ่มต้นขึ้นมาเนื่องจากกองทัพเรือมีนโยบายที่จะจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ
ค่ะ
เมื่อในวโรกาสที่ทรงพระชนมายุครบ เจ็ดสิบเจ็ด พรรษา
ค่ะ
เมื่อวันเฉลิมปีที่แล้วนะครับ คือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกองทัพเรือก็ร่วมกับสมาคมภริยาทหารเรือนะครับ
อืม
แล้วก็มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กองทัพเรือในพระบรมราชินูปถัมภ์เนี่ย
อืม
ก็ได้จัดโครงการรักษาเด็กออทิสติกด้วยออกซิเจนความดันสูงขึ้นนะครับ
อืม
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ
ค่ะ
โดยมีเป้าหมายที่จะดำเนินโครงการหนึ่งปีนะครับ
ค่ะ
คือจะสิ้นสุดในวันที่ สิบสอง สิงหาปีนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจว่าจะรักษาเด็กๆนี้ให้ได้อย่างน้อยเนี่ย เจ็ดสิบแปด รายนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ค่ะ พูดถึงเรื่องของออกซิเจนความดันสูงนะคะ วิธีการบำบัดด้วยวิธีนี้ หรือว่าวิธีการรักษาด้วยวิธีนี้เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเป็นยังไงคะคุณหมอ
การบำบัดด้วยออกซิเจนความดันสูงเนี่ยนะครับ เป็นเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ที่เดิมเนี่ยพัฒนาขึ้นมาสำหรับใช้รักษาพวกนักดำน้ำนะฮะ
อื ม
นักดำน้ำที่เจ็บป่วยจากการดำน้ำแล้วก็มีฟองอากาศในร่างกายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะเอาเข้ามาในห้องอุปกรณ์ที่เรียกว่าห้องปรับบรรยากาศความดันสูงนะครับ เป็นห้องเข้าไปแล้วก็จะเพิ่มความดันขึ้นได้เหมือนกับเวลาเราอยู่ใต้น้ำนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วในขณะที่อยู่ในห้องเนี่ยก็จะให้ผู้ป่วยเนี่ยหายใจออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ นะซึ่งจะทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับออกซิเจนในปริมาณที่สูงมากนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะกำจัดก๊าซ ต่างๆเช่นไนโตรเจนเนี่ยที่เป็นฟองอยู่ในร่างกายออกไปร่างกายได้นะครับ
ค่ะ
นะแต่ว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยความจริงก็มีมานานแล้วนะครับ
อืม
ในต่างประเทศเนี่ยมีมาร่วม ห้าสิบ ปีแล้ว
ค่ะ
แต่ในบ้านเราเนี่ยก็มีมาประมาณ สามสิบ ปี แต่ก็ยังถือเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะมีอยู่เฉพาะนะครับใน
ค่ะ อืม
ในกองทัพเรือนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอามารักษาโรคอื่นๆได้อีกจำนวนเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นที่ยอมรับกันในวงการแพทย์ทั่วไปนี่มีประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ โรคนะครับ
อืม
เช่นโรคเป็นเป็นพิษจากคาร์บอนมอนอกไซด์
ค่ะ
นะครับโรคติดเชื้อของเนื้อเยื่อต่างๆนะฮะเนื้อเยื่อในกระดูกหรือว่าใต้ผิวหนังนะครับ
ค่ะ อืม
โรคแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะครับ
ค่ะ
นะฮะรวมทั้งแผลที่เกิดจากการฉายรังสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีอยู่หลายอันนะครับ
ค่ะ
ที่สามารถใช้ได้นะครับ
ค่ะ และสำหรับการใช้ออกซิเจนความดันสูงในการบำบัดเด็กๆที่เป็นออทิสติกล่ะคะคุณหมอตรงนี้ในประเทศไทยมีมานานหรือยังคะ
ในในในประเทศไทยนี่ก็เพิ่งเริ่มขึ้นมาไม่นานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาได้มีการทดลองใช้การบำบัดด้วยออกซิเจนความดันสูงเนี่ยสำหรับสภาวะต่างๆนอกเหนือจากที่ผมพูดถึงแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการฟื้นฟูสมองที่ได้รับการบาดเจ็บนะครับ
อืม
แล้วก็ในเด็กที่มีปัญหาทางสมองที่ทำให้ส่งผลต่อการพัฒนาการนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญก็ได้แต่เด็กได้แก่เด็กที่เราเรียกว่ากลุ่ม ซี พี นะครับพวก Cerebral Palsy นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเกิดจากการขาดออกซิเจนในระหว่างหลังจากที่คลอดแล้วก็ทำให้การเคลื่อนไหวนี่ผิดปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ได้มีการทดลองพบว่าทำให้การเคลื่อนไหวนี่ดีขึ้นอาการเกร็งลดลงนะครับต่อมาก็ได้มีการนำมาใช้ในเด็กในกลุ่มออทิสติก
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ คือเด็กในกลุ่มออทิสติกนี่ก็มีปัญหาเรื่องสมองเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
นะเพราะว่าพบว่าในสมองของเด็กออทิสติกเนี่ยก็มีการทำงานที่ผิดปกติไปเนื่องจากว่าขาดเลือดไปเลี้ยงในสมองบางส่วน
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกสาเหตุหนึ่งใช่ไหมคะ
แล้วก็มีการอักเสบ ครับ นะแล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยก็เขาพบว่าการให้ออกซิเจนความดันสูงสำหรับเด็กในกลุ่มนี้เนี่ยทำให้เซลล์สมองเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น
อืม อืม
นะฮะเพราะนั้นก็ทำให้อาการของเด็กออทิสติกซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการที่ไม่ไม่ค่อยเข้าสังคม
ค่ะ
การสื่อสารนะหรือว่ามีพฤติกรรมแปลกๆเนี่ยนะครับ
อืม
นะกลับดีขึ้นมาได้นะครับในระดับหนึ่งเพราะนั้นการก็เลยมีการใช้ออกซิเจนความดันสูงเนี่ยสำหรับรักษาเด็กออทิสติกมากแพร่หลายมากขึ้นในในต่างประเทศตามลำดับแต่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ได้มีการ
ค่ะ
รักษาบ้างนะครับตาม แต่เนื่องจาก อุปกรณ์เหล่านี้มีอยู่เฉพาะในกองทัพเรือ
ค่ะ
นะครับซึ่งแต่เดิมก็ไม่ได้ใช้
อืม
ในการรักษาเด็กออทิสติกแล้วก็มีอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนบางแห่งนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กที่ได้มีโอกาสจะได้รับการรักษา แบบนี้ส่วนใหญ่จึงเป็นชาวต่างชาติ
ค่ะ
นะครับที่ เดินทางมาจากต่างประเทศมารักษาในโรงพยาบาลเอกชน เพราะว่าค่ารักษาแพงมากนะครับ
ค่ะ ประมาณครั้งละเท่าไหร่คะ
ประมาณครั้งละห้าพัน
ครั้งละ ห้าพัน หมายถึงว่าในโรงพยาบาล
ห้า สามพันถึงห้าพัน
ในโรงพยาบาลเอกชนก่อนที่จะมีโครงการนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเนี่ยก็โดยทั่วไปก็ต้องรักษาทั้งทั้งสิ้นเนี่ยสี่สิบครั้งคอร์สหนึ่งเนี่ยนะครับสี่สิบครั้งเพราะนั้นก็เป็นเงินมหาศาล
อืม ค่ะ
นะซึ่งซึ่งเด็กไทยก็ไม่มีโอกาสเลย
อืม
นะตรงนี้จึงเป็นจุดที่ เราเห็นว่า กองทัพเรือเนี่ยนะครับก็มีทรัพยากรเหล่านี้อยู่นะครับคือในโรงพยาบาลกองทัพเรือเนี่ยจะมีอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยอยู่หลายแห่งนะครับ
อืม
ทั้งที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่สัตหีบ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็โรงพยาบาลอภกรเกียรติวงศ์นะฮะที่สัตหีบเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราก็อยากที่จะเอาทรัพยากรเหล่านี้แล้วก็ความรู้เทคโนโลยีที่เรามีเนี่ย มาช่วยในการแก้ไขปัญหานะครับ
ค่ะ
นะก็เลย เป็นจุดที่ทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมา
อืม
ครับ
ทราบมาว่านอกจากตรงนี้ค่ะ จะเป็นการช่วยเหลือน้องๆออทิสติกโดยตรงแล้วเนี่ย ยังเป็นการจุดประกายให้กับวงการแพทย์อีกด้วยใช่ไหมคะ
ครับอันนั้นจะเป็นเป้าหมายหนึ่งที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการรักษาโดยใช้ ออกซิเจนความดันสูงเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการรักษาแบบ ที่เขากำลังพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับเขาใช้คำว่า biomedical treatment
ค่ะ
นะครับคือในแต่เดิมเนี่ยเด็กออทิสติกเนี่ยจะได้รับการรักษาโดยวิธี การทางด้าน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับอะไร เน้นไปทางด้านทาง ทางจิตเวชเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ รักษาที่ปลายเหตุ
รักษาที่อาการ
ของอาการค่ะรักษาอาการ
นะครับโดยการปรับ ฝึกอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะซึ่งได้ผลก็จำกัดนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ตอนหลังเนี่ยมีแนวโน้มว่าความรู้เนี่ยมากขึ้นจนกระทั่งเราเริ่มจะรู้ ถึงสาเหตุ แล้วก็ความผิดปกติที่เกิดขึ้นในในสมองของเด็กๆนะซึ่งซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับที่ต่ำกว่าเซลล์เซลล์ลงไปนะฮะเป็นกระบวนการเคมี
ค่ะ อืม
เพราะนั้นก็ได้มีวิธีการรักษาที่เขาเรียกว่า biomedical treatment เนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะซึ่งมีหลายอย่างแต่ว่าการให้ออกซิเจนความดันสูงเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
ก็ยังถือว่าเป็นการแพทย์ทางเลือกอยู่ นะครับการรักษาทุกอย่างเนี่ยจำเป็นทั้งหมดนะครับทีนี้เราก็
ค่ะ อืม
จัดโครงการขึ้นมาเพื่อเสริมให้เด็กไทยเนี่ยได้มีโอกาสรับการรักษาด้วยออกซิเจนความดันสูง
ค่ะ
นะเพื่อช่วยทำให้ผลการรักษาในภาพรวมเนี่ยดีขึ้นครับ
อืม ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าการบำบัดนะคะด้วยออกซิเจนความดันสูงนั้นสามารถช่วยเหลือนะคะน้องๆออทิสติกได้อย่างไรบ้างค่ะช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกับคุณหมอกันต่อนะคะถึงในเรื่องของวิธีการบำบัดค่ะแล้วก็ผลของการบำบัดที่ได้เนี่ยออกมาน่าพอใจแค่ไหนค่ะสักครู่เดียวค่ะช่วงนี้ไปพบกับกิจกรรมดีๆจากครูสอกันก่อนค่ะ
เพื่อชีวิตที่เลือกได้
สวัสดีครับครูสอฐานรอนชูปกายนะครับ วันนี้ผมจะมีสองกิจกรรมมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับเป็นกิจกรรมการตีกลองแล้วก็ตีระนาดเป็นการฝึกทางด้านจังหวะแล้วก็การควบคุมกล้ามเนื้อนะครับในการที่เขาให้ตีให้สัมพันธ์กับจังหวะนะครับเราไปชมความสามารถของน้องๆกันนะครับวันนี้จะมีน้องจุนเฮงแล้วก็น้องต้นกล้ามาเป็นผู้ช่วยคุณครูครับเชิญชมครับ เตรียมตัว
เจ็บตัว
เคารพ
เขาจะเอาตัวจะแช่ต่อ
ประเท
ใช
ศไท่ยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไท
我们的好的好的，
ย
他个买，
เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วน
他们这个错，
อยู่ดำรงคง
嗯嗯，可ว่าราชาบัว
ไว้ ได้ทั้งมวล
ข
โดยไทยโลดมา
ว่าไม่
รักสมาคีไทยนี่รักสง
อาชามา คี อาชา งบ
บ แต่ถึงลบไม่คลาด
เจงมาค่ะ
เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี
啊，这啊，哒哒给，
สลาเลือถูกญาติเป็นชาติพี
他要的在，阿达宝耶，
ทั้ง
爸爸阿姐把他这个车，
ประเทศศัตรู นี้พิสัยสยอง
这就是要搞搞搞搞搞。
โค้ง จบไปแล้วนะครับกับกิจกรรมการตีกลองเดี๋ยวสักครู่เราจะไปชมการตีระนาดของน้องต้นกล้านะครับว่าการตีระนาดเนี่ยจะไปช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านการใช้มือให้สัมพันธ์กับจังหวะยังไงนะครับขอเชิญชมครับ ไปสองสาม ทีลาโซลาทีทีที ลาลาลา ทีทีที ทีลาโซลาทีที ลาทีลาโซ อีกรอบหนึ่งไปทีลาโซลาทีทีที ลาลาลา ทีทีที จบไปแล้วครับกับการแสดงความสามารถของน้องต้นกล้านะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าต้นกล้าจะมาร้องเพลงให้ท่านผู้ชมฟังกัน เรามาลองชมกันแล้วครับว่าต้นกล้าจะร้องเพลงอะไร วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้
พักชมกิจกรรมจากครูสอกันไปแล้วนะคะ ช่วงนี้เรากลับมาพูดคุยกับคุณหมอกันต่อค่ะ คุณหมอคะขั้นตอนการบำบัดนะคะ ด้วยการใช้ออกซิเจนความดันสูงค่ะ มีวิธีการอย่างไรบ้างคะ
ตอนแรกเราต้องมีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับการให้ออกซิเจนความดันสูงเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าห้องปรับบรรยากาศความดันสูง
อืม
หรือว่าผมขอใช้คำง่ายๆทับศัพท์ภาษาอังกฤษว่า chamber นะครับ
ค่ะ
chamber เนี่ยมีสอง สองแบบ แบบหนึ่งเป็นขนาดใหญ่ที่เข้าไปได้หลายๆคน
ค่ะ
นะครับ อีกแบบหนึ่งเป็นขนาดเล็กๆที่เข้าไปได้คนเดียว
ค่ะ
นะครับ ที่เราใช้เนี่ยเราใช้ขนาดใหญ่นะครับซึ่งเข้าไปได้ครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ
อืม
ห้าถึงสิบ คน
ค่ะ
นะครับ เวลาที่จะรักษาเนี่ยก็จะให้เด็กๆเนี่ยนะครับ หลังจากที่ผ่านการตรวจทุกอย่างแล้วว่าไม่มีข้อห้ามนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปในห้องปรับบรรยากาศ แล้วก็จะเพิ่มความดันในห้องปรับบรรยากาศเนี่ยโดยอัดอากาศเข้าไป
ค่ะ
นะครับอัดอากาศให้มีความดันข้างในเนี่ยสูงกว่าปกตินะครับก็จะใช้ความดันที่ หนึ่งจุดห้า บรรยากาศนะครับ
อืม
คือที่ผิวน้ำทะเลเนี่ยความดันหนึ่งบรรยากาศนะครับ
ค่ะ
ข้างในเนี่ยก็จะมีความดัน หนึ่งจุดห้า บรรยากาศ ซึ่งจะเท่าๆกับ น้ำลึกระดับประมาณสัก ห้าเมตรถึงเจ็ดเมตรนะครับ
อืม
ประมาณเจ็ดเมตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะให้เด็กๆเนี่ยหายใจออกซิเจนบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการที่จะใส่เป็นหมวกครอบศีรษะ
ค่ะ
แล้วก็มีออกซิเจนท่อต่อเข้าไปเนี่ยนะครับ จะเป็นออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะเด็กก็จะหายใจใน
อืม
ออกซิเจนอย่างนี้นานครั้งละหนึ่งชั่วโมง
ค่ะอยู่ในนั้นหนึ่งชั่วโมงเลยใช่ไหมคะ
นะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ระหว่างที่รักษาเนี่ยนะครับ เราก็จะให้พ่อกับแม่เข้าไปด้วย
อืม
นะเข้าไปคนหนึ่งเพื่อจะเข้าไป
ช่วยดูแล
ช่วยดูแลนะครับบางทีการที่อยู่ใกล้ชิดกันเนี่ย นะก็สามารถที่จะสอนหรือทำอะไรต่ออะไรเด็กได้นะครับ
ค่ะระหว่างหนึ่งชั่วโมงนั้นน้องจะรู้สึกหูอื้อเหมือนอยู่ในน้ำลึกๆไหมคะ
ใช่ฮะแต่อันนี้เป็น ตรง ตรงที่เรากังวลมากเพราะว่าการที่เพิ่มความดันเนี่ยเราจะต้องคอยปรับความดันในหูชั้นกลาง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับหรือว่าใน ไซนัสเนี่ยให้เท่ากับข้างนอก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าน่าน่าแปลกใจฮะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยจะจะปรับความดันได้ดีมากนะครับ
ทนได้ใช่ไหมคะ
นะฮะ
มีเครื่องช่วยด้วยไหมคะตรงนี้
ก็ไม่ไม่มีนะครับเด็กจะปรับเองแต่ผมสังเกตว่าเด็กเด็กออทิสติกส่วนใหญ่นี่เขาจะชอบเล่นน้ำนะฮะแล้วเล่นน้ำเนี่ยเขาจะดำผุดดำว่ายเพราะฉะนั้นเราก็สังเกตดูได้
ค่ะ ค่ะ
ว่าคนไหนที่ดำผุดดำว่ายเก่งๆเนี่ยมักจะปรับหูได้ดี นะครับ
อืม
แต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีปัญหาน้อยมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตอนที่เริ่มโครงการใหม่ๆเราก็กังวลว่าเด็กจะไม่อยู่นิ่งๆ
อืม
นะฮะจะ จะกระสับกระส่ายจะร้องจะอะไรแต่ปรากฏว่า ตรงกันข้ามเลยคือเด็กที่เข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยแล้วพอได้รับออกซิเจนแล้วเนี่ยจะสงบมาก แล้วก็ไม่มีนะฮะไม่ไม่มีเลยที่ว่าเด็กไม่ยอมเข้า
อืม ค่ะ
หรือว่าไม่ยอมมาโรงพยาบาลที่จะเข้าเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่พอถึงเวลาก็มายืนรอที่จะเข้า
ค่ะ
นะครับ แสดงว่าระหว่างที่ได้รับออกซิเจนเนี่ยเขาน่าจะมีความรู้สึกที่ดีขึ้น
อืม
นะครับ
ค่ะ เข้าไป หนึ่ง ชั่วโมงนี้ต้องทำถี่แค่ไหนคะ วันหนึ่งครั้งหนึ่ง
วันละครั้งครับ
วันละครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
นะฮะทั้งหมด คนหนึ่งเนี่ยเราจะให้ทั้งหมดสี่สิบครั้งนะครับ
ค่ะ แล้วก็เก็บผลก่อนแล้วก็หลังกลับมาใช่ไหมคะ
เด็กทุกคนนี่จะต้องมีการประเมิน ตรวจก่อนที่จะรับการรักษาจะตรวจรวมทั้งตรวจปอดตรวจอย่างอื่นด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ประเมินดู ก็จะใช้มีตารางที่จะใช้เช็คนะครับ
ค่ะ
นะฮะสำหรับการประเมินเด็กออทิสติก
ค่ะ
นะฮะดูว่าการสังคมเป็นยังไงการสื่อสารเป็นยังไง นะครับพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องอื่นๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปรียบเทียบดูว่าก่อนเข้าเป็นยังไง เข้าไปแล้วสิบครั้งเป็นยังไงยี่สิบครั้งเป็นยังไงสี่สิบครั้งเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีนักจิตวิทยา แล้วก็คุณหมอ นะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมี ผู้ปกครองก็จะประเมินลูกตัวเองด้วยจะมีแบบฟอร์มนะครับ
ค่ะ ผลการประเมินจากการบำบัด หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
จากที่เราเราศึกษาเปรียบเทียบดูเนี่ยนะครับก็พบว่า เด็กส่วนใหญ่ดีขึ้นตั้งแต่เข้าไปได้สิบครั้งนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับ
อืม
พอหลังจากยี่สิบครั้งนี่ก็จะอาการจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
โดยสรุปเนี่ย พ่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะจะประเมินว่าลูกๆเนี่ยดีขึ้นถึงแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะฮะส่วน คุณพ่อส่วนคุณหมอเนี่ยนะครับพยาบาลเนี่ย ก็จะประเมินว่าดีขึ้นประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่แตกต่างเนี่ยเราจะมีความแตกต่างที่สำคัญทางสถิตินะครับ
ค่ะ
นะนอกจาก อาการของเด็กๆจะดีขึ้นแล้วเนี่ยก็พบว่า โครงการเนี่ยทำให้พ่อแม่เนี่ยมีความสุขมากนะครับ
อืม
เพราะว่ามีทางเลือกที่จะทำให้ช่วยให้ลูกเนี่ยได้มีอาการดีขึ้นด้วยนะครับ
ก็เรียกว่าช่วยเหลือเด็กแค่คนเดียวแต่ว่ากระจายไปยังคุณพ่อคุณแม่
อ่าครับรวมทั้งสังคมด้วยครับ
ด้วยคนรอบข้างของน้องๆด้วยสังคมด้วยนะคะ
ครับ
ตรงนี้คำว่าดีขึ้นค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเห็นผลด้านไหนชัดมากที่สุดคะคุณหมอ
อ่าอ่าทั้งทุกๆด้านนะครับทางด้านการเข้าสังคม นะครับ การรับรู้นะครับ เด็กๆบางคนก็มีการรับรู้แล้วก็มีอารมณ์ที่ที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
คุณพ่อแม่บางคนเล่าว่าเป็นครั้งแรกที่ลูกพูดคำว่ารักพ่อรักแม่ได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
บางคนก็เล่าว่า นั่งรถไปไหนเนี่ยเด็กก็ไม่เคยสนใจไม่รู้ว่าไปไหนแต่พอหลังจากรักษาไปแล้วเนี่ยบอกได้ว่าเอ้พ่อขับเลยแล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นก็ดีขึ้นทุกๆด้านทั้งด้านสังคมการสื่อสารนะครับ
ค่ะ อืม
นะพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะครับ
ค่ะ มีพัฒนาการที่ดีขึ้น
ครับครับ
ค่ะ ตรงนี้ค่ะก็เลยอยากจะถามคุณหมอนะคะว่าอย่างโครงการนี้ค่ะ ก็ดำเนินงานมานะคะ ก็ครบเลยมาหนึ่งปีแล้วจนถึงวันนี้นะคะ โครงการนี้มีการขยายผลต่อมาเรื่อยๆไหมคะ
ครับ มีครับ เนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการที่มี คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองของน้องๆที่เป็นออทิสติกเนี่ยสนใจมากนะครับ ก็สมัครมาถึงพันกว่าคนแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็เห็นว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกองทัพเรือนะครับ แล้วก็สมาคมภริยาทหารเรือกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ย จึงตัดสินใจที่จะขยายระยะเวลาโครงการต่อไปอีกหนึ่งปีนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเรา อยากจะให้เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสที่ได้รับ การรักษาแบบนี้เพิ่มมากขึ้นให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ
ค่ะ
นะแล้วนอกจากนั้นก็ยังเป็นจากที่ ผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยได้บริจาคเงินมานะมาให้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการเนี่ยนะครับ
อืม
นะพอที่เราจะดำเนินการต่อไปได้นะครับ
ค่ะ ขอย้อนไปตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ เห็นคุณหมอพูดตอนเริ่มต้นก่อนที่จะเข้าทำการบำบัดเนี่ยค่ะว่า ถ้าเกิดว่าตรวจพบนะคะว่าน้องคนไหนเนี่ยไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามในการเข้าบำบัด คำว่าคุณสมบัติต้องห้ามในการบำบัดเนี่ยมีข้อห้ามอะไรคะ มีการระบุอะไรบ้างคะ
เอ่อ ครับ อันอันง่ายๆเลยก็คือว่าเราจะรับเด็กที่มีอายุไม่เกิน อ่ายังเด็กๆอยู่นะครับคือไม่เกินวัยเด็กนะครับนะฮะถ้าถ้าอายุเกินสิบห้าปีเนี่ยเราก็ไม่ไม่รับนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าผลเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งเด็กก็จะได้ผลดีนะครับแต่เราก็จะไม่จำกัด
อืม
คือถ้าอยู่ ถือว่ายังไม่ได้ใช้นายหรือว่านางสาวเนี่ยเราก็รับหมด
ค่ะ
นอกจากนั้นเราก็จะตรวจ ปอดนะครับ นะฮะตรวจหูตรวจ ทางไซนัสอะไรต่างๆว่า เด็กเนี่ยสามารถที่จะปรับความดันได้
อืม
นะครับตรวจปอดดูว่าไม่มีปอดไม่มี ความผิดปกติที่อาจจะเป็นอันตรายถ้าเข้าไปอยู่ในในห้องที่มีความดันสูง
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะฮะอันนั้นก็เป็นหลักที่สำคัญสำคัญนะครับ
ค่ะ
นะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ
ค่ะ คุณหมอคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะของน้องๆออทิสติกชมรายการของเราอยู่ค่ะ แล้วก็อยากจะพาลูกๆนะคะ หรือว่าหลานๆเนี่ยเข้ามาบำบัดนะคะ ด้วยการใช้ออกซิเจนความดันสูงค่ะ ตรงนี้ต้องติดต่อมายังไงบ้างคะ
ก็ยินดีนะครับคือโครงการนี้เดี๋ยวผมเรียนนิดนึงว่าเป็นโครงการที่เรา ดำเนินงานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ เพราะนั้นเราก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย
ค่ะ
นะครับจากที่
อืม
น้องๆที่มาเข้าโครงการเลยนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนี่ก็สามารถที่จะโทรติดต่อมาได้นะครับ
ค่ะ
นะโดยติดต่อที่ นาวาตรีหญิงมณีรัตน์ณรังสียานะครับ
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สอง แปด แปด ห้า ครับ
ค่ะ โครงการนี้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่าย
เราเราไม่ได้คิดครับ
ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ
เพราะว่ามีมีผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ย บริจาคเงินมา ช่วยเหลือโครงการเยอะมากนะครับ เพราะเห็นว่า เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะให้คุณหมอค่ะ ช่วยฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังชมรายการของเราอยู่หน่อยค่ะ
เด็กภาวะออทิสติกเนี่ย เป็นสภาวะที่ ขณะนี้ต้องถือว่ามีการระบาดอยู่ในทั่วโลกนะครับนะฮะอย่างในประเทศไทยเนี่ยมีทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้สำรวจดูคิดว่ามีอย่างน้อยๆเนี่ยประมาณเกือบๆ สองแสน คนนะครับเด็กที่เป็นออทิสติก แต่ในต่างประเทศเนี่ยสถิติก็เพิ่มสูงขึ้นตามลำดับ นะครับในตะวันตกเนี่ยเพิ่มถึงมีถึงทุกๆเด็กร้อยคนเนี่ยเด็กผู้ชายร้อยคนเนี่ยนะครับจะเป็นเด็กออทิสติกคน นะครับ แล้วก็นอกนอกจากว่าเด็กเนี่ยก็จะถ้าไม่ได้รับการดูแลเนี่ยแก อาจจะเป็นเด็กปัญญาอ่อนนะฮะมีโอกาสเป็นปัญญาอ่อนแล้วก็เป็นปัญหาในการดูแลตัวเองได้เนี่ย ก็ยังทำให้เกิดความทุกข์กับครอบครัวมากนะครับคุณพ่อแม่ก็ลำบาก นะนอกจากนั้นก็จะเป็นจะส่งผลต่อสังคมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็อยากจะฝากท่าน ผู้ชมทางบ้านนะครับว่าถ้ามีหนทางใดที่เราจะช่วยเหลือนะครับเพื่อแก้ไขปัญหา ในเรื่องของเด็กออทิสติกได้เนี่ยนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันนะครับช่วยกันกระจายข่าวนะครับเพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพที่สำคัญในอนาคตต่อไปนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ การบำบัดด้วยออกซิเจนความดันสูงค่ะจึงมี ค่าใช้จ่ายที่สูงอยู่นะคะ แต่ว่าเชื่อค่ะว่าในอนาคตหากมีการขยายผลแล้วก็พัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะช่วยทำให้น้องๆออทิสติกนะคะ ที่มีอยู่จำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ปัจจุบันจะสามารถเข้าถึงวิทยาการนี้ได้อย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ รายการชีวิตเลือกได้ของเราค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะพลเรือโทนายแพทย์สุริยา ณ นคร เจ้ากรมแพทย์ทหารเรือเป็นอย่างสูงนะคะ ที่วันนี้ค่ะ คุณหมอได้กรุณานะคะ มามอบสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็มีคุณค่าอย่างมากให้กับคุณผู้ชมในรายการชีวิตเลือกได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้นะคะจะมีวิธีการหรือว่าเทคโนโลยีใดๆนะคะที่จะเข้ามาช่วยในการบำบัดน้องๆเด็กพิเศษได้นะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ นั่นก็คือความรักแล้วก็ความเอาใจใส่จากคุณพ่อคุณแม่ที่จะต้องมอบให้กับคุณลูกนะคะ รายการชีวิตเลือกได้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆครอบครัวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้า ดิฉันทัตยาศรีศักดิ์สรชาติลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มุ่งตามความฝันต่ อไป อย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการ พยายามจะทำให้ได้ แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจ จงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้